ป้าคะ เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กถุงนึงค่ะ ว่า
แฟนเก่าแกแต่งงานแล้วนะ
ใครนะ
ก็คนที่ชอบชมว่าแกปากสวยๆไง
ที่รักทำไรอ่ะ
ก็กำลังดูแลริมฝีปากอยู่ไง นี่ Dermofuture Volume Lip Booster แค่บีบครีมลงนิ้วมือเท่าเม็ดถั่วแดง แล้วนวดบริเวณริมฝีปากแค่ 45 วินาที แค่นี้ก็จะช่วยแก้ปากคล้ำให้กลับมาอมชมพูเป็นธรรมชาติ อยากทาด้วยไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เล่น
มานี่เลยมา <laughs> มา
<laughs>
สุดท้ายแล้วคุณจะรู้ว่า รักตัวเองดีที่สุด
오오오오 이만 이별일까.